โบว์ เมลดารับชีวิตตรงเพลง แฟนผมน่ารัก ไม่เอาอาเล็กเล่น เอ็ม วี กลัวอาถรรพ์ดาราสาวคลั่งรักโบว์ เมลดาสุดสีปล่อยซิงเกิล แฟนผมน่ารัก ผันตัวเป็นศิลปินเดี่ยวเต็มรูปแบบครั้งแรก ทางช่อง สาม โดยได้เปลี่ยนลุคใหม่มาเป็นสาว Working Women สายหวานกับเนื้อเพลงที่ตรงกับชีวิตจริง จนหลายคนแซวเจ้าตัวกับหนุ่มอเล็กธีรเดชเมธาวรายุทธที่ in love กันไม่เบา ล่าสุดโบว์ เมลดาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงเรื่องราวดังกล่าวว่า กระแสแรงมากทะลุแสนแล้วขอบคุณค่ะเย้ไม่คิดว่าจะรวดเร็วขนาดนี้ค่ะหนูว่าเป็นอะไรที่หลายหลายคนรอคอยว่าซิงเกิลแรกซิงเกิลเดี่ยวของโบมันจะเป็นยังไง หวนกลับมาจับไมค์อีกครั้งหนึ่ง ตอนแรกตอนอัดเพลงหนูพูดตรงๆว่าหนูไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ รู้สึกเป็นเกียรติและก็ตื่นเต้นมากกว่านะตอนนั้นแต่พอเริ่มถ่าย เอ็ม วี เริ่มโปรโมทเพลงเริ่มมีการนู่นนั่นนี่ก็แอบตื่นเต้นลึกๆว่าแบบจะเป็นยังไงคนจะชอบไหมมันจะโอเคไหมถามว่ากลับมาร้องเพลงในรอบกี่ปีก็ตั้งแต่ สองพันสิบสาม ค่ะตอนนี้ก็ เก้า ปีแล้ว ขั้นตอนนี้ในการทำเพลงเป็นยังไงบ้าง สำหรับขั้นตอนการทำเพลงทางผู้ใหญ่เขาก็มานั่งคุยกันว่าจะทำเพลงกับโบแล้วนะเอาเพลงแนวไหนดีสนใจไหมแล้วก็นั่นแหละค่ะพี่เขาอาจจะแต่งมาจากตัวโบคือหลายๆคนมองว่าเราเป็นคนสดใสก็อยากจะฟังเพลงสดใสๆเขาเลยจัดเพลงนี้มาให้เป็นแนว candy pop ค่ะเป็นเพลงที่แต่งออกมาจากบทสัมภาษณ์ที่เราสัมภาษณ์กันนี่แหละค่ะ เหมาะกับคนคลั่งรักตอนนี้ครับเหมาะเลยใครที่ช่วงนี้กำลัง in love หรือว่าแอบชอบใครอยู่ก็ใช้ได้เลยเลือกที่พี่ลิปตามาคือหนึ่งที่พี่เขาเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยแล้วหนูก็รู้สึกว่าเสียงที่จะเข้ากับดนตรีกับทำนองเพลงประมาณนี้ก็จะมีแต่เขาแหละหนูรู้สึกว่าเขาสองคนเหมาะที่สุดแล้วกับเพลงนี้ก็เลยบอกว่าเป็นเกียรติให้หนูหน่อยได้ไหมร้องกับหนูหน่อยน่าจะเป็นเกียรติมากๆเลย การร่วมงานก็ดีค่ะพี่พี่เขาก็ professional ทำงานง่ายมากๆทุกอย่างรวดเร็วมากอัดเพลงแค่แป๊บเดียวเลยแล้วตัวพี่คัตตกเขาก็จะเป็นไกด์ร้องว่าเอาเสียงประมาณนี้นี้โบจะเอาเสียงคีย์ไหนดีถึงจะเหมาะกับเพลงแนวนี้อัดแป๊บเดียวเพราะเราเก่งอยู่หรือเปล่าไม่อยากพูดคำนั้นไม่หรอกทุกอย่างเตรียมพร้อมกันมาสักพักหนึ่งแล้วช่วงที่หนูเป็นโควิดเขาก็ส่งทำนองส่งเนื้อเพลงมาให้ฟังแล้วพี่เขาก็บอกว่าลองร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมถ้าเป็นเสียงโบจะเป็นประมาณไหนทุกอย่างรวดเร็วมาก ถามว่าตรงกับที่เราอยากได้ไหมตอนแรกวางไว้ว่าจะเป็น feel acoustic มีดนตรีนิดหน่อยให้มันดูฟังสบายๆแต่ความเป็นจริงโบมันก็จะไม่ได้แบบว่าดูเป็นคนเข้าถึงง่ายหรือเข้าใจง่ายขนาดนั้นก็เลยให้มันดูมีความป๊อปมีความน่ารักมาความห้าวในตัวเป็นแบบเท่ๆหน่อยเลยเรียกว่า candy pop แฟนผมน่ารักชื่อนี้มันดูตรงทุกอย่างเลย อะไรเหรอคะตรงอะไรเหรอคะหลายคนเข้าใจว่าแฟนผมน่ารักคือเพลงที่แต่งมาเพื่ออเล็กธีรเดชไม่ว่าไปเอาอะไรมาเหมือนอเล็กและไม่มีหรอกเพลงนี้แต่งมาเพื่อคนคลั่งรักทุกๆคนแหมแต่เราก็คลั่งรักอยู่นะก็ครับตามนั้นไม่หรอกหนูว่ามันเป็นเพลงนี้เหมาะกับคนคลั่งรักแหละคนที่แอบชอบใครสักคนอยู่อยากจะส่งเพลงนี้ให้เขา หายเหนื่อยไหมเพลงกระแสดีตั้งแต่ปล่อยตัวอย่าง จนมาถึงปล่อยตัวเต็ม ดีใจค่ะเกินความตั้งใจที่เราคิดไว้ด้วย แค่มีคนฟังแล้วก็รู้สึกว่าชอบแค่พี่ทีมงานฟังแล้วบอกว่ามันติดหู หนูก็ดีใจแล้วที่หลายๆคนให้ feedback ตอบรับมาดี ดีใจไม่คิดว่าหลายๆคนจะชอบแนวนี้มันก็น่ารักค่ะ ตอนถ่าย เอ็ม วี เป็นยังไงบ้าง ตอนถ่ายก็ง่วงมากค่ะเพราะตื่นเช้ามากก็สนุกดีค่ะทีมงานเป็นวัยรุ่นหมดเลยเหมือนเป็นแฟนคลับเราบางส่วนที่เคยฟังเพลงของ Kiss Me Five พอเขารู้ว่าเรามาทำเพลงนี้ เขาก็บอกว่าดีมากเพลงน่ารักมากก็สนุกมากๆค่ะวันนั้นแล้วพระเอก เอ็ม วี ก็เป็นคนญี่ปุ่นแท้ๆเลยพูดไทยไม่ได้ คอนเมนแซวว่าทำไมไม่เอาอเล็กธีรเดชเป็นพระเอกไปเลยจบๆพูดตรงๆเลยเอาตรงๆเลยคือคนเราอนาคตไม่แน่นอนถ้าสมมุติเล่น เอ็ม วี ไปมันก็จะอยู่ไปชั่วกาลนานชั่วลูกชั่วหลานเลยเราก็เลยคิดว่าถ้าหากในอนาคตเราเกิดแยกย้ายกันไป มันก็อาจจะวายเป็นอนุสรณ์สถานแต่หนูก็บอกพี่เล็กนะว่าอย่าเล่นด้วยกันเลยเดี๋ยวมันจะมีอาถรรพ์อะไรอีกไม่เอาดีกว่าพี่ แต่ถามว่าตอนแรกคิดไว้ไหมว่าจะเป็นพี่เล็กก็มีค่ะมีที่ที่ทีมงานพูดคุยกันว่าอยากให้เขามาแจมแต่พอเราได้มาคิดทบทวนกันดูอีกทีว่าเผื่อในอนาคตมันมีความเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นอนุสรณ์สถานไง เลยแบบมันก็นั่นแหละเราก็ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นอเล็กมี feedback ยังไงบ้างกับเพลงนี้ เขาบอกว่าน่ารักค่ะน่ารักมากๆดูไปยิ้มไปท่อนแรปคือใช่เลยเนื้อเพลงติดหู เพลงน่ารักแต่หนูน่ารักกว่าเขาก็ช่วยโปรโมทเพราะถ้าเขาไม่ช่วยเขาก็จะโดน เราก็บอกว่าช่วยโปรโมทด้วยนะคะจริงๆไม่ได้ขอแค่พี่เล็กหรอกก็ขอทั้งที่เจมส์พี่หมากทุกคนที่ร่วมงานกับเราถือว่าสงสารเด็กน้อยตาดำๆคนหนึ่งหลายคนบอกอยากได้เพลงเต้นจะมีไหมจริงๆเพลงนี้ก็เต้นแต่ว่าเต้นง่ายๆเพราะกลัวพี่แทนที่คาโตะจำท่าไม่ได้ในซิงเกิลต่อไปก็ต้องรอดูว่าจะเป็นเพลงประมาณไหน เพราะกำลังตกตะกอนกันอยู่ว่าจะเอาเพลงช้าเพลงเศร้าแต่เร็วหรือว่าเพลงแรปไปเลยก็ต้องมาคิดกันดูว่าอันไหนเข้ากับโบคือพยายามคุยกันอยู่ค่ะแต่ก็ยังไงมีเวลาว่างคุยกันเลยอยากรู้ความรู้สึกตอนที่ทางช่องเสนอชวนมาร้องเพลงดีใจมากเพราะว่าหนึ่งเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้วทางช่องเสนอมาให้ก็รับเลยโดยที่ยังไม่รู้ด้วยว่ารายละเอียดเป็นมายังไงก็คือเอาเลยค่ะยินดีค่ะหนูพร้อมทำได้ ได้ปรึกษาแต้วในฐานะศิลปินเบอร์แรกไม่ได้ปรึกษาเลยค่ะเพราะหนูเองไม่ได้รู้จักพี่แต้วเป็นการส่วนตัวแค่มีคอมเมนต์กดไลค์ประมาณนั้นก็ขอบคุณพี่แต้วด้วยค่ะตอนที่เพลงลงเขาก็ช่วยแชร์ให้ด้วย ตื่นเต้นไหมเพลงปล่อยเมื่อเช้าจริงๆตอนที่เพลงออกยังไม่มีสติในการตื่นเต้นค่ะเพราะว่ามัวแต่ถ่ายรายการสัมภาษณ์จนพี่ที่เขามาบอกว่า สองแสน วิวแล้วแฟนคลับหนูก็มาเปิดฟู้ดรักสองคันไอติมกับไก่ทอดราดชีสคือแบบฉันอยากกินด้วยแต่ฉันไม่ได้กินฝากซิงเกิลเพลงขอฝากซิงเกิลแฟนผมน่ารักคิ้วโบเมลาดา feat ลิปตาด้วยนะคะก็เป็นซิงเกิลแรกซิงเกิลเดี่ยวที่อยากจะให้ทุกๆคนได้ฟังกันเป็นเพลงแนว candy pop น่ารักสดใสสไตล์คนคลั่งรักค่ะ ใครคลั่งรักใครหรือใครแอบชอบใครอยู่สามารถส่งเพลงนี้ไปให้เขาฟังได้นะคะ อาเล็กบ่นว่าเราไม่มีเวลาให้เขาเลย ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันเลยค่ะ ต่างคนต่างทำงานทางนั้นเขาก็บอกเหมือนกันว่าเขาเหงา ก็เลยบอกว่าใครว่าง ดี เอ็ม ไปหาเขาหน่อย เขาจะได้หายเหงาเปิดโอกาสแล้วปะ จริงๆก็แอบสงสารเล็กๆเหมือนกันเพราะตัวเราเองก็เหงาด้วยแหละแต่ก็ต้องบอกกับเขาไปว่าเราทำงานนะต่างคนต่างทำงานเราต้องเข้าใจกันสิ เราอยู่วงการเดียวกันนะ เราต้องเข้าใจกันฮึบๆเข้มแข็งสู้ๆหนูไม่ได้ไปไหนหรอกหนูทำงาน เขาบอกว่าช่วงนี้เราทำงานเยอะมาก เป็นความจริงไหม โอ้โหเลยค่ะเยอะเลยมาเรื่อยๆเลยแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ happy เพราะเราก็ชอบทำงานอยู่แล้ว ต่อให้เป็นงานแทรกงานเล็กๆน้อยๆหนูก็ทำหมดขอให้เป็นงาน happy มากค่ะ จากที่เราสังเกตเขามีความงอแงให้เห็นบ้างไหม ไม่ค่อยออกอาการให้เห็นค่ะ แต่จะเป็น feel แบบบอกเพื่อนๆมากกว่าประมาณว่าไม่เจอเลยว่าคิดถึงว่าซึ่งเราก็โอ๊ยมันไม่ว่างจริงๆ หลายคนบอกเขาติดแฟนมากเลยนะ ขนาดนั้นเลย ก็ต้องติดแหละหนูน่ารักขนาดนี้ จริงๆก็ดีแล้วค่ะที่คิดถึงกันดีกว่าเขาไปคิดถึงคนอื่นถูกต้องแล้วที่ต้องคิดถึงหนู ถ้าว่างต้องหาเวลาเจอกันให้มากขึ้นไหม ใช่ค่ะ ก็พยายามจัดการเวลาให้เราได้เจอกันให้ได้มากที่สุดค่ะ พยายามอยู่ค่ะ ว่างปุ๊บเจอแฟนดีกว่าเจอเพื่อน เออ ถ้ามีเวลาว่างก็ให้แฟนก่อน แต่เมื่อวันเกิดก็น่าจะ happy แล้วนะ ต้อง call หากันทุกวันไหม จริงๆ video call หากันทุกคืนค่ะว่าฝันดีคือต้องเห็นหน้ากันหน่อย ถ้าไม่เห็นหน้าเลยมันก็จะลืมเลือนกันไปว่าจริงๆแล้วแฟนอาการเป็นยังไงยังปกติดีอยู่ไหม ก่อนหน้าที่จะถึงวันเกิดเขาออกมาเจอสื่อและบอกว่าดีใจมากที่เราล็อกคิววันนั้นให้เขา มันเป็นความโชคดีและความบังเอิญด้วยค่ะ ที่กลับมาจากออสเตรียลงเครื่องปุ๊บปั๊บก็เป็นวันเกิดของเขาเลย วันที่ สิบห้า จริงๆจองร้านอาหารไว้แต่บังเอิญมันติดปัญหานิดหน่อย กลายเป็นเขาก็เลยต้องเป็นคนหาร้านอาหารให้เหมือนเดิม แต่เดี๋ยววันนี้จะพาเขาไปกินค่ะ เราก็จองร้านอาหารให้แหละว่าร้านประมาณนี้นะคะ คนดีเดี๋ยวพาไปไปดินเนอร์จริงจังแล้ว อันนั้นแค่พาไปกินข้าวเฉยๆ พาเขาไปทำบุญตั้งแต่เช้าเลย ใช่ค่ะ วัดมังกรวัดเล่งเน่ยยี่ค่ะพี่เล็กเขาปีชงก็เลยพาเขาไปแก้ชงวันนั้นคือให้ไปทั้งวันเลยเอาไปเลยอิ่มค่ะวันนั้นกินไปก็เกือบสามมื้อแน่นค่ะอิ่มพอสมควร มีของขวัญให้ไหม มีค่ะซื้อต่างหูให้เพราะน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่พี่เล็กใส่ติดตัวตลอด คราวที่แล้วก็ซื้อสร้อยข้อมือ สร้อยข้อมือซื้อให้ด้วยความเสน่หาอยากให้ก็เลยซื้อให้เลย สร้อยข้อมือ ต่างหูเดี๋ยวรอแค่แหวนเนาะ ไม่จริงๆกำไลอันนั้นมีคนให้มาหนูไม่ได้ซื้อหรอกแม่ก็พูดไป แม่รู้ความจริงหมดแล้วเนี่ย มีคนให้มา วันเกิดเราก็คงต้องแหวนแล้วล่ะ วันเกิดไม่ใช่แหวน เป็นนาฬิกาค่ะ วันเกิดรอบหน้าก็เหลือแหวน ไม่น่าได้นะคะ ไม่น่าได้แหวนที่เล็กเขาก็คงเก็บตังค์ทำงานของเขาไปพูดละเศร้าเลย อันนี้คือแอบบอกเขาเหรอ ไม่ได้แอบบอกหรอกค่ะ แต่ว่าไม่ต้องรีบสองปีเองไม่เอาใจเย็นๆค่อยๆคุยเผื่อมันอ้อๆอะไรขึ้นมา เป็นไงบ้างเกือบสองปีแล้ว ยังไม่ถึงเพิ่งจะปีเดียวคดีค่ะครบรสดีมีทั้งเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานฝาดมาหมดเลยค่อยๆปรับค่อยๆจูนกัน หลายคนแซวว่าคู่เราคลั่งรักไม่เลิก ถ้ามันมีความสุขก็ทำต่อไปค่ะต่อไปเรื่อยๆไม่รีบหนูรู้สึกว่าประมาณนั้น ในสิ่งที่ทุกคนเห็นก็เป็นสิ่งที่ดีแหละ เราจะไปตบตีกันให้ทุกคนเห็นทำไม เราก็ต้องแบบนี้ไป ใครคลั่งรักกว่ากัน จริงๆดูได้จาก ไอ จี เลยว่าใครคลั่งรักกว่ากัน แต่ส่วนใหญ่คนจะบอกว่าพี่เล็กคลั่งรักมากกว่า แต่หนูก็ว่าหนูคลั่งรักพอควรแค่ไม่ออกมาพูดเยอะ คลิปที่ไปวันเกิดด้วยกันเห็นมีจับมือมีซบกันเต็มไปหมด ปกติแหละคบเป็นแฟนกันปกติมาก หลายคนดูแล้วเขินแทน ปกติเขินไรกัน แฮปปี้ดีตอนนี้ แฮปปี้ค่ะ ไปเรื่อยๆไม่อยากให้ทุกคนคาดหวังให้มันเป็นเรื่องของอนาคตไป ทำไมถึงไม่อยากให้ทุกคนคาดหวัง คือทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงกันได้ค่ะ ไม่อยากให้ทุกคนคาดหวังว่าอยากจะให้คู่นี้ลงเอยกันด้วยการแต่งงาน แค่อยากให้ดูว่าคู่นี้อยู่ด้วยกันแล้วดูมีความสุข น่ารักแค่นั้นก็พอไม่อยากให้แบบ อยากให้แต่งงานกัน คือเราก็อยากเหมือนกันแต่ก็ต้องดูเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ เพราะว่าผู้หญิงเราก็หนึ่งร้อยแปดล้านอารมณ์ในแต่ละวันสามนาทีสี่อารมณ์ ไม่อยากให้คนมากดดันรีบร้อน ใช่เพราะเราเองก็ไม่รีบร้อนเลยไม่อยากให้ใครมากดดันว่าแต่งเลย แต่งเลยคืออยากให้อย่าเพิ่งเลยค่ะ ละครตอนนี้มีอะไรบ้าง ตอนนี้ถ่ายอยู่สองเรื่องเรื่องใต้เงาตะวันก็จะได้รับชมกันแล้วเหลืออีกหกคิวค่ะจะถ่ายเสร็จแล้ว เหลือซีนใหญ่ๆส่วนเรื่องโลกหมุนรอบเธอกำลังถ่ายทำอยู่ค่ะก็หนักหน่วงเลยค่ะเข้มข้นมากจุกๆถาโถมเข้ามาชอบมากเลยแล้วก็มีเพลงประกอบละคร จะได้ร้องคู่พระเอกต้องดูว่าเป็นเรื่องไหนที่จะได้ร้องคู่กัน ช่วงนี้โปรโมทเพลง มีป้ายโฆษณาสามล้อแฟนผมน่ารัก ทั่วกรุงเทพเลยอ๋อเดี๋ยวจะมี challenge ด้วยมาเต้นแฟนผมน่ารักกันนะคะใน TikTok สามารถเต้นท่าเพิ่มมาก็ได้แท็กมาเลยเราพร้อมดูพร้อมเต้นตามอเล็กร้องได้แล้วด้วยท่อนแรปก็ได้แล้วด้วยไม่อยากขิงเลย ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ